โอเค <coughs> เดี๋ยว มารีวิวเอ่อ Sig P สามหกห้าตลอ จะเป็น สวัสดิการ โครงการสวัสดิการปืนของตลอให้ดูนะครับสำหรับปืนพ้องน้องพี่ตำรวจที่ จับจองทำใบปสามรอคิว อะไรกันอยู่ในตอนนี้นะครับเดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูอันนี้ของของคุณพัญญา เพิ่งได้มานะครับ ผมลองยิงไปหน่อยนึงละ เดี๋ยวมาดูรายละเอียด ปลีกย่อยกันก่อน เผื่อใครที่สนใจอยู่นะครับเป็นข้อมูล เบื้องต้นนะครับอันนี้ พี สามหกห้า Sig Sauer รอบนี้เนี่ยผมจะ <coughs> รีวิวถอดประกอบให้ดูด้วยนะครับเพราะว่าก็มีบางท่านเริ่มสอบถามมาแล้วว่า เอาออกยังไงนะครับ ตัวนี้มันมันให้แม็กสิบสองนัดมานะสิบสองนัดนะครับมันจะระบุมาเลย ตัวนี้แม็กเหล็กทำในอเมริกาบรรจุสิบสองนัดนะครับ Sig Sauer ให้มาสองตัว แต่ผมไม่ได้แม็กสิบนัดนะได้ได้ได้เป็นระบุว่าสิบสองมา ตัวปืนก็ โอ้เล็กกระทัดรัดมากเลย เท่ากับฝ่ามือผมเลยเนี่ย ไม่เท่าสิเล็กกว่าด้วย ถ้าเทียบอย่างเงี้ยมือผมยังล้นออกมานี่เลย ก็ใกล้เคียงถือว่าโอเคอยู่ โอ้โหมิดเลย อ่ะ รีวิวถอดประกอบแล้วครับแล้วก็รายละเอียดเบื้องต้นนะครับ ไอตัวนี้เนี่ยเวลาจะทำอะไรกับปืนก็ดูดีๆนะครับดูดีๆเอาให้ปลอดภัยบางทีได้ปืนมาใหม่ๆก็ตื่นเต้นจะทำปืนลั่นแต่ตัวเองตายซะก่อนดูดีๆเคลียร์รังเพลิงก่อนนะครับ ซิกมันก็จะมีช่องเนี่ย แหว่งๆอยู่ตรงเนี้ยให้เราตรวจดูกระสุนด้วยนะครับ แต่ถ้าจะเอาชัวร์อีกทีก็ดึงก่อน อ่ารังเพลิงปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยดูเอา อ่าดูดีๆก่อนใจเย็นๆค่อยๆทำ ปลอดภัย ข้างบนมันเขาว่าจากข้อมูลสเปคมันบอกว่าเป็นสแตนเลสนะตัวเนี้ยสแตนเลสทำผิว อะไรเรียกอะไรไนตอน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร แต่ว่าทำได้ดีนะเป็นดำด้านๆหน่อย ข้างล่างเป็นโพลิเมอร์ แต่ที่ผมชอบเนี่ยผมชอบลายตัวนี้มันนะสากมือดีเหลือเกิน ปุ่มปลดแม็กก็คล้ายๆกับตัว สามสองหก ที่เป็นตัวไซส์นี่มัน ทรงเดียวกันเลย คล้ายๆกัน อันนี้อันนี้ตัวใหญ่ เนี่ยคล้ายๆกัน เอ้ยสามสองศูนย์พูดผิด แล้วก็เขาให้ศูนย์เป็นศูนย์กลางวันกลางคืนนะครับกลางวันเนี่ยสีเขียวๆก็ใช้ได้เลย กลางคืนมันก็จะเป็นตีเทียมมันจะสว่างเขียวๆตอนกลางคืนมันจะมองเห็นเนี่ย เรืองแสงให้เรา มันเรียกว่าอะไร X-ray นะศูนย์รุ่น X-ray สามอ่ะ มันก็คือศูนย์ตีเทียมนั่นแหละเอาง่ายๆเลย ได้ดีทำได้ดี ลองดู แล้วก็มีตัวที่ได้มามันจะเป็นตัวที่มีห้ามไกด้วย เป็นห้ามไกที่กระทัดรัดจุ๋มจิ๋มมากเลย มันจะห้ามไกได้ในตอนที่ขึ้นสไลด์เท่านั้น มันถึงจะห้ามไกได้ แต่ถ้าเรา ดันไปแล้วมันหันห้ามไกไม่ได้แล้ว ดันไม่ขึ้นแล้วมันไม่เหมือนตัว <coughs> เดิมที่เราได้มาก่อนคือสามสองศูนย์ เอส พี เนี่ยมันจะ ห้ามไกได้ทุกจังหวะเลยไม่ว่าจะถอดแม็กค้างสไลด์ อะไรก็แล้วแต่ขึ้นสไลด์ไม่ขึ้นสไลด์มันก็ห้ามได้หมด ต้องศึกษาดูนะครับ ตัวนี้ ปุ่มปลดแม็กย้ายด้านได้นะครับวิธีการก็คล้ายๆกับตัวสาม สามสองศูนย์เรานี่นะครับ สามสองศูนย์ เอส พี เราก็ย้ายข้างได้ก็ไปลองย้อนดูเลยครับว่าย้ายยังไง เล็กกระทัดรัดดีน้ำหนักไกลห้าหกปอนด์ก็ใช้ได้เลยเหนียวเหนียวดีไกลดี วิธีการถอดประกอบนั้นง่ายง่ายนะครับก็ค้างสไลด์ก่อนเหมือนสามสองศูนย์เลย ตรวจปืนเคลียร์ปืนก็ค้างสไลด์ก่อนแล้วก็ ปลดตัวล็อก ด้านหน้านี้ลง อ่าแบบนี้แล้วก็ปล่อย การค้างมันก็จะไปด้านหน้านะครับ แล้วก็ดันไปด้านหน้า อ่ามันก็จะแยกชิ้นส่วนมาแบบนี้ ง่ายๆอันนี้ก็เอา recoil spring ออก step เดิม step พื้นฐานอยู่แล้วครับง่ายๆตัวนี้มันก็จะได้มาประมาณนี้ แล้วก็ชุดล่างนี่ก็จะเป็น เฟรม เฟรมนี่ก็ง่ายครับ ง่ายกว่าตัวสามสองศูนย์อีก มีสลักอยู่ตัวเดียวนี่ฝั่งนี้ เล็กๆตัวเดียว เราจะดันมันไปด้านโน้น มันออกง่ายดี ดันสลักตัวนี้ออกไปฝั่งโน้น ปั๊บ เอาอะไรมาแย่หน่อย ดึงออก จะเป็นสลักหัวที่เหมือนกัน ง่ายๆไม่ต้องกลัวใส่ผิดด้านมันเหมือนกัน เสร็จแล้วก็เอา ขึ้นมาเฉยๆตัวนี้ดึงดึงขึ้นมาเลย ซิกซาวเออร์ อันนี้บอกบริษัทผู้ผลิต แล้วก็มี serial number ของตัวเฟรมอยู่ตรงนี้ นี่ครับ หกหก เอ แปดสี่ห้าเก้าสองห้า และเจ้าตัวเลขนี่ก็มีอยู่แค่นี้อันเดียวด้วยนะ อันอื่นมันก็ไม่มีนะ SIG ต้องระวังนะครับ มันมันมันเขาทำมา ให้สามารถสับเปลี่ยนกันได้นะครับ มันมันจะหลงกันนะ เวลาไปล้างปืนเวลาทำอะไรนะครับ ดูดีๆ เพราะไอตัวด้านเนี้ยมันจะมีแค่ ทะเบียนปืนเราคุมเอาไว้นะครับ อย่างอื่น serial number มันไม่มีนะครับ ถึงมันมีมันก็ไม่ตรงกันนะ ดูดีๆ อันนี้เป็น ยี่สิบเจ็ด ศูนย์ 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 หก เจ็ด สอง เจ็ด เนี่ย มันไม่ตรงกันกับกับตัวนี้นะครับ ดูดีๆ ลำกล้องก็ไม่มีเลข serial number ระบุนะครับ มีแต่ ดี สองศูนย์ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Sig Sauer บอกแค่ว่ากระสุนเก้าคูณสิบเก้าเท่านั้นเองนะครับ มันไม่มีเลขคุมนะ มันไม่เหมือนยี่ห้ออื่นนะครับ มันจะปนกันดูดีๆ ของเราลำกล้องอันไหนก็ดูหน่อย เวลาไปล้างปืนตามร้าน ตามสนามยิงปืนก็บอกน้องเขา หน่อยว่าระวังมันปนกัน ถ้าเผื่อมีไปล้างหลายกระบอกก็ดูดีๆ อ่า ส่วนสไลด์ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีเลขคุม ไม่มีเลข serial number นะครับ มันไม่มีเลขไหนที่ เหมือนกับที่ยิงไว้ตรง ชุดลั่นไกนะครับ อันนี้บอก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม นะครับ ด้านในก็ไม่มีละ ดูดีๆ จะปนกันซะก่อน อันนี้ก็หมดละ อันนี้ถอดชุด ถอดอย่างง่ายนะครับ ถอดแบบออกมา ล้างทำความสะอาดปกติ ยังเหลือชุดนี้อีกนะครับ อ่า เซตนี้ นะครับ ถอดเท่านี้ก่อน เดี๋ยวผมจะถอดนี้ให้ดูอีกรอบนึงนะครับ อันนี้คือถอดหลักๆเลย เวลาใส่ก็เอาทาง นี่ลงไปก่อน แต่ว่าอย่าลืมมันจะมี ร่องๆอยู่แถวด้านหน้านี่ เราจะต้องเอาทางลำ ไอ้ทางไกลปืนลงไปก่อนแล้วก็เอาไปจะงอยไปเกี่ยวไว้นิดนึงก่อนแบบนี้ก่อน แล้วก็วางลงไป ถ้ามันไม่ลงเนี่ยอย่าเพิ่งไปฝืนมันเราต้องดันไปนิดนึง อ่าแล้วก็ลงแบบนี้ เวลาใส่สลักก็ <coughs> ใส่จากด้านนี้เข้าไปนะครับด้านด้านฝั่งซ้ายนะเข้าไปมันจะใส่ง่าย เพราะมันมีตัวล็อกอยู่ทางเดียวก็คือทางนี้นี่ มีแค่นี้ มันที่ว่าใส่ง่ายก็คือถ้าใส่ด้านนี้มันมันง่ายดีเพราะมันแทงเข้าไปเลยนี่นะ แต่ถ้าเราใส่จากด้านนี้เข้ามาจะใส่ยาก เพราะมันต้องผ่านร่องนี้แล้วก็ต้องมาผ่านร่องนี้อีกเพราะฉะนั้นใส่ทางนี้ง่ายกว่า ใส่เข้าไปแล้วก็กดให้มันสนิทอย่าให้มันโผล่เดี๋ยวมันไม่ล็อก อ่า นี่แล้ว